ค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจอกันนะคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ พบกับคุณครูสุชาดาใจมาอีกเหมือนเดิมนะลูกนะ วันนี้เราเจอกันนะคะยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะของเล่นและของใช้รอบตัวเรานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าวัสดุที่ใช้ทำของเล่นและของใช้นั้นมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ค่ะวัสดุที่ใช้ในการทำของเล่นและของใช้นะคะอันแรกเลยที่ครูจะยกตัวอย่างก็คือไม้นะคะไม้หรือต้นไม้นะคะที่เราเอานำมาแปรรูปเอามาทำเป็นของเล่นและของใช้นะคะก็อย่างเช่นเอามาทำโต๊ะเก้าอี้นะคะเอามาทำ หน้าต่างบ้านประตูบ้านนะคะ ไม้เนี่ยจะมีคุณสมบัตินะคะก็คือไม่ยืดหยุ่นนักเรียนมีความแข็งแรงนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าถูกน้ำบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดการผุกร่อนได้นะคะ อันนี้เป็นคุณสมบัติของไม้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นวัสดุนะคะที่เราเอามาทำของเล่นของใช้ที่นิยมมากนะคะก็คือยางนะคะ ยางเนี่ยนะคะจะเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นนะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ง่ายนะคะใส่สีสันได้สวยงามนะมีคุณสมบัติในการกันน้ำได้นะคะเหมาะที่จะนำมาทำเป็นของเล่นของใช้ให้กับเด็กๆเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต่อไปนะคะวัสดุตัวต่อไปก็คือโลหะนะคะโลหะเนี่ยจะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะไม่ยืดหยุ่นนะคะบางชนิดนำไฟฟ้าได้นะคะบางชนิดนำความร้อนได้นะคะเป็นวัสดุที่ ไม่ค่อยนำเอามาทำของเล่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางทีนั้นอาจจะทำให้เรียนได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนใหญ่จะเอามาทำของเล่นประเภทที่เป็น รถยนต์ของเล่นอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัสดุที่ใช้ในการทำของเล่นของใช้ที่นิยมนำเอามาทำเป็นของเล่นและของใช้ให้กับเด็กๆอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้านะคะซึ่งผ้าเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำได้ดีนะคะเผาไหม้ได้นะคะรูปร่างปรับเปลี่ยนได้นะคะแล้วก็มีความเบานะคะสามารถที่จะนำเอามาทำเป็นของเล่นของใช้ได้หลากหลายแล้วก็เกิดความปลอดภัยกับเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวัสดุที่นำมาใช้ในการทำของเล่นของใช้อีกชนิดหนึ่งที่มีความนิยมนะคะก็คือพลาสติกนะคะพลาสติกเนี่ยจะเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบานะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปร่างนะคะไปตาม การที่เราต้องการให้เป็นได้ด้วยนะคะหรือเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นนะคะบางชนิดนะคะสามารถที่จะป้องกันน้ำได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะวัสดุประเภทอีกอันนึงนะคะก็คือแก้วนะคะแก้วเนี่ยจะเป็นวัสดุที่สามารถที่จะ มองเห็นได้ง่ายชัดเจนนะคะเพราะว่ามีความโปร่งใสนะคะแต่คุณสมบัติของแก้วก็คือ แตกได้ง่ายนะคะและเมื่อแตกแล้วเนี่ยจะทำให้เป็นอันตรายนะคะต่อเด็กๆนะคะดังนั้นจึงไม่ค่อยนิยมนำเอามาทำในเอามาทำของเล่นให้เด็กๆนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะนำเอามาทำเป็นของใช้มากกว่านะคะเช่นนำมาทำเป็นหลอดไฟเพราะว่ามีความโปร่งใสอย่างเงี้ยค่ะนำมาใส่ ใส่ขวดน้ำดื่มแบบนี้ค่ะเพราะว่าปลอดภัยนะคะไม่มีสารปนเปื้อนนะคะ ต่อไปนะคะมาดูนะคะว่าของเล่นและของใช้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วทำมาจากวัสดุอะไรบ้างนะคะและของเล่นและของใช้ที่เราใช้อยู่เนี่ยทำมาจากวัสดุกี่ชนิดนะคะอย่างเช่นนะคะในรูปภาพนะคะเป็นตุ๊กตาหมี นะคะเป็นตุ๊กตาหมีตัวนี้นะคะ ตุ๊กตาหมีตัวนี้นะคะเป็น ของเล่นนะคะที่ทำมาจากใยสังเคราะห์นะคะซึ่งขนฟูๆของเจ้าตุ๊กตาหมีเนี่ยนะคะทำมาจากใยสังเคราะห์นะคะต่อไปนะคะตุ๊กตาตรงตรงปากตรงที่เป็นรูปจมูกนะคะกับเป็นรูปตาเนี่ยทำมาจากพลาสติกนะคะทำมาจากพลาสติกซึ่งของเล่นของใช้ชนิดนี้นะคะก็คือทำมาจากวัสดุสองประเภทนะคะก็คือใยสังเคราะห์แล้วก็พลาสติกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของใช้นะคะที่ทำมาจากวัสดุหลายอย่างนะคะอย่างเช่นตัวเรือนนะคะกับตรงสายคล้องก็จะเป็นโลหะนะคะส่วน สายนะคะก็จะเป็นหนังแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นวัสดุนะคะ เป็นของใช้ที่ทำมาจากวัสดุหลายอย่างนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแม็กนะคะเป็นของใช้นะคะ ส่วนตัวของแม็กเองนะคะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงก็คือทำมาจากโลหะนะคะและเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็ป้องกันการกระแทกนะคะก็คือตรงนี้นะคะตรงหัวแม็กเนี่ยก็จะทำมาจากพลาสติกนะคะเพราะฉะนั้นของใช้ชนิดนี้ก็จะทำมาจากวัสดุสองชนิดนั่นเอง นะคะ มาดูนะคะของใช้นะคะที่เราใช้กันอยู่นะคะบ่อยๆซึ่งเด็กๆก็คุ้นเคยและมีอยู่นะคะนั่นก็คือยางลบนะคะยางลบเป็นของใช้ที่ทำมาจากยางพาราเพียงแค่หนึ่งอย่างนะคะเพราะฉะนั้นยางลบเป็นของใช้ที่ทำมาจากวัสดุเพียงหนึ่งชนิดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือยางวงนะคะหรือหนังยางที่นักเรียนรู้จักนี่แหละนะคะอันนี้เป็นของใช้นะคะที่ทำมาจากวัสดุนะคะเพียงอย่างเดียวก็คือยางนั่นเอง นะคะเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือยางนะคะซึ่งเราก็คุ้นเคยกันนะคะ คราวนี้นะคะมาดูกันเมื่อนักเรียนรู้จักแล้วนะคะว่าของเล่นของใช้นั้นทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะซึ่งคุณครูบอกไปแล้วนะคะและนะคะของเล่นและของใช้ของนักเรียนนั้นเป็นวัสดุที่ทำมาจากวัตถุหลายๆอย่าง นะคะบางครั้งอาจจะทำมาจากวัสดุเพียงหนึ่งชนิดบางครั้งอาจจะทำมาจากวัสดุสองชนิดสามชนิดขึ้นไปนะคะซึ่งคุณครูยกตัวอย่างให้พวกเราดูแล้วนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะมาดูงานของพวกเรานะคะซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้นะคะเรื่องของเล่นและก็ของใช้นะคะในหนังสือเรียนหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะจะมีภาพให้นักเรียนดูทั้งหมด เก้าภาพนะคะ เก้าภาพนะคะก็จะมีตุ๊กตานะคะกระเป๋าชิงช้านะคะไม้โยกกระติกน้ำตู้เสื้อผ้านะคะหน้ากาก ลูกตะกร้อแล้วก็ล่มนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียน นะคะใช้ดินสอ ล้อมรอบวงกลมภาพที่เป็นของเล่นนะคะทั้งเก้าภาพเลยอะไรที่เป็นของเล่นนะคะให้นักเรียนใช้ดินสอหรือสีก็ได้วงกลมล้อมรอบถ้านักเรียนใช้สีมันอาจจะลบยากหน่อยนะคะถ้านักเรียนทำผิดเพราะฉะนั้นถ้าใช้ดินสอก็จะลบง่ายนะคะอ่ะอันนี้คืองานในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะต่อไปในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะเขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็จะมีนะคะข้อ สองจุดหนึ่ง เขาบอกว่าแก้วเป็นวัสดุที่เหมาะสมสำหรับทำสิ่งใดนะคะก็จะมีคำตอบคือรองเท้าขวดโหลตะกร้านะคะ แก้วเป็นวัสดุที่นำมาจากสิ่งใดนะคะ ถ้าเป็นครูครูจะตอบว่าขวดโหลนะคะคุณครูก็จะ เอาดินสอวงกลมล้อมรอบคำว่าขวดโหลแบบนี้ค่ะนะคะอ่ะต่อไปข้อ สองจุดสอง เขาบอกว่าไม้เป็นวัสดุที่เหมาะสมสำหรับทำสิ่งใดนะคะมีตัวเลือกให้เลือกก็คือ ประตู ตะปูและกระเป๋า นะคะให้นักเรียนล้อมรอบนะคะวัสดุที่ ทำมาจากไม้นะคะ ต่อไป สองจุดสาม เขาบอกว่าผ้าเป็นวัสดุที่เหมาะสมสำหรับทำสิ่งใดนะคะมีตัวเลือกดังต่อไปนี้นะคะก็คือปลอกหมอน ยางลบ และหลอดไฟฟ้านะคะนักเรียนคิดว่าผ้าเหมาะที่จะนำเอามาทำวัสดุชนิดใดนักเรียนก็ใช้ดินสอวงกลมล้อมรอบคำคำนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่ สองจุดสี่ เขาบอกว่าพลาสติกเป็นวัสดุที่เหมาะ สมสำหรับทำสิ่งใดนะคะตัวเลือกก็มีนะคะคำว่ายางลบ นะคะ ต่อมาก็คือคำว่าหนังสือต่อมาก็คือคำว่าไม้บรรทัดนะคะพลาสติกนั้น เป็นวัสดุที่เหมาะสำหรับทำสิ่งใดให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำนะคะ ต่อไปค่ะข้อ สองจุดห้า เขาบอกว่ายางเป็นวัสดุที่เหมาะสำหรับทำสิ่งใดนะคะมีตัวเลือกก็คือกระเบื้อง นะคะคำที่สองก็คือคำว่าพื้นรองเท้า และคำที่สามคำว่าลวดเสียบกระดาษ นะคะยางเป็นวัสดุที่เหมาะสมสำหรับทำสิ่งใด ให้นักเรียนใช้ดินสอวงกลมล้อมรอบนะคะ โอเคค่ะงานวันนี้นะคะมีแค่สองข้อใหญ่นะคะให้นักเรียนทำเนาะ ก็ให้นักเรียนทำลงไปในหนังสือวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะไม่ต้องถ่ายรูปส่งเนาะ คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะได้เปิดนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนำมาส่งครูในวันที่เปิดเรียนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะคงจะเจอกันแค่นี้ก่อนแล้วเอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะลูกนะ ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ